จัดบ้านอย่างไรต้อนรับความปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ พบกับความร่ำรวยจากซินแสมังกรกันอีกแล้วนะครับ จัดบ้านอย่างไรต้อนรับความปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ความโชคดีจริงๆนะครับ นอกจากจะเป็นปีมังกรแล้ว ในวันแรกของปีใหม่ ยังถือว่าเป็นวันเทียงเสียยิก เป็นวันฟ้าอภัยด้วย และตำในตำราจีนนะครับ วันแรกของวันที่หนึ่ง เป็นวันกะจื้อด้วย เป็นวันเริ่มต้นขององค์หกสิบองค์ไทสวยด้วย เป็นจังหวะดี แล้วกำลังเดินทางเข้ามาสู่ดาวยุคเก้าแห่งความสำเร็จ อันดับแรกเลยที่บ้านคุณต้องมี คือหนึ่งกลางบ้าน ติดพัดลมเพดานหนึ่งอัน อ่า เพราะในปีหน้าเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นจังหวะชีวิตใหม่ วันแรก ลมนั้นจะทำให้บ้านของคุณนั้นมีชีวิตชีวาขึ้น คุณลองสังเกตวันวันไหนหงุดหงิดรู้สึกอึดอัด ถอนหายใจนะ คุณสูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วค่อยๆ มันจะค่อยๆสบายขึ้น ลมนี้เป็นสื่อแห่งการผ่อนถ่ายลมอึดอัดอยู่ข้างในให้กระจายออกรอบบ้าน ฉะนั้นการทำต้อนรับปีใหม่นั้น หนึ่ง เปิดประตูหน้าต่างทุกบานในวันต้นปีเลย อย่างน้อยสองชั่วโมง ลมนอกลมในวิ่งทะลุผ่านไปให้ได้ นี่คือหนึ่ง อันดับที่สอง เมื่อพลังลมไหลเข้าบ้านแล้ว พลังเจ้าที่เจ้าทางต้องมีกำลัง เอ่อ เริ่มต้นควรไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ถ้าใครมีติจูเอียะก็โชคดี ถ้าใครไม่มีจุดธูปห้าดอกไปยืนหน้าบ้าน แล้วหันหน้าเข้ามาในบ้าน ไหว้บ้านสมมุติว่าไม่ใช่สมมุตินะของจริง ว่าตัวบ้านนี้คือตีจู้นั่งอยู่ ไหว้ท่านเลย ขอพรให้ท่านเพิ่มกำลังมีบารมี เพื่อรับโชคลาภรับการเงินที่จะไหลมาในปีนี้ทั้งปี แล้วทำให้คุณนั้นมีความสุขความเจริญ เอาล่ะ วันนี้ผมจัดง่ายๆนะ ติดตามเรื่อยๆ ผมจะจัดการต้อนรับดาวยุคเก้าอย่างสมเกียรติ คุณจะได้รวยอย่างมีความสุข โชคดีมีความสุขครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ